สวัสดีจ้ะพี่น้องไปมามื้อนี้อาต้อยสิมารีวิวจ้ะนี่ก็อีกกล่องนึงแหละจ้ะที่ลูกชายส่งมาเดี๋ยวจะมาแกะเบิ่งว่าลูกชายสั่งหยังมาให้อาต้อยอาต้อยฮู้แล้วจ้ะเพราะว่าลูกชายเป็นคนมาให้อาต้อยเลือกเพราะเพิ่นอยากให้ของขวัญอาต้อยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ ว่ามันคืออีหยังเนาะอันนี้ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง มาลุ้นไปตามกันนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วให้หยังมา เนี่ย อย่างเนาะบัดนี้ <laughs> โอ้โหได้จังเบิ่งพี่น้อง แทนแทน โหว่าพี่น้องก็เป็นอหยัง ปึ้มเป็นมิกซ์แต่มิกซ์ เห็นบ่พี่น้อง สุดยอดเลยอันน้อยๆอันนี้นะฮักอยู่ เพราะว่าอาต้อยจะมาปั่น พริกป่นพี่น้องเพราะลูกชายเห็นอาต้อยมีเครื่องปั่นหลายอย่างแต่ว่าเครื่องที่มันปั่นให้ละเอียดอีหลีน่ะ มันพังไปแล้วมันพังไปตั้งแต่ โอ้ก่อนที่เขาติดปิดเมืองอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ปลายปีที่แล้วบ่ แล้วเครื่องสำหรับอันนี้มัน ปั่นได้ทุกอย่างน่ะพี่น้องปั่นกาแฟปั่นพริกไทย นี่จ้ะ มันลุ้นพี่น้อง ว่าหมอวันก็วันใดวันอาทิตย์ ลูกชายอาต้อยเราเห็นอาต้อยปั่นพริกป่นอีกนะพี่น้องบัดนี้ เพราะมันบ่ละเอียดอาต้อยก็มานั่งตำละเม็ดมันก็บ่ค่อยละเอียดเนาะเพราะว่าอาต้อยกินของที่เป็นเม็ดแข็งๆยังบ่ค่อยได้ลูกชายคนนั้นก็เลยบอกว่าแม่สั่งแนวนี้ดีกว่า เพราะของคนก็มีอันนึงเนาะของบนเพราะอาต้อยที่บ่เอาของลูกมาใส่เนาะมันคือส่วนตัวของเขาเนี่ยพี่น้องส่วนมากก็ถ้ามีหยังข้างล่างของอาต้อยเพิ่นสิมาเอาไปใส่แต่อาต้อยของลูกอาต้อยสิบ่ใส่เพราะว่าอาต้อยมาปั่นพริกแล้วมันเผ็ด เพราะว่าของเขาเนี่ยเขาสิปั่นเฉพาะเป็นพวกกาแฟหรือเป็น อาหารเช้าของเขานะพี่น้องเบิ่งอันน้อยๆนะฮะปะมีสองแก้วด้วยพี่น้องอันนี้เขาก็หมุนออกได้จ้ะนี่มันสิมีแบบสองอันนี้สองใบพัดอันนี้ปั่นละเอียดเลยจ้ะอันนี้ นี่จ้ะ เห็นถนัดบ่พี่น้อง นี่จ้ะก็จะมีใบมีดเขาอันนี้จะมีใบมีดแบบ อันนี้ก็มีฝาปิดมาให้พร้อมพี่น้อง ใช้ออกก่อน นี่จ้ะอันนี้ฝาปิดเขาอันนี้สิเป็นแบบสี่ใบสี่ปั่นของธรรมดาจ้ะพี่น้องคือสิปั่นเป็น ผลไม้หรือผักอหย่างอันนี้ก็สิบ่ละเอียดหลายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่ นี่จ้ะเครื่องเขาสิประมาณนี้เลยพี่น้อง โอ้ยอร่อยละมักแท้ของ นี่จ้ะเขาสิเบิ่งมันปั่นได้หลายอย่างจ้ะพี่น้องเครื่องสีเงินอร่อยมักตัวอันนี้เขาจะมีช้อนตวงให้น้ำจ้ะ แต่ยามสิใส่เด้อพี่น้องเฮาก็สิ ใส่ไปแนวนี้แล้วต่อยเคี่ยวของออกเนาะแม่ จ้ะอันนี้เขาก็จะมีฝาปิดฝาปิดนี่ของอีกอันนึงฝาปิดนี่เขาก็จะมีมาให้สองอันเลยจ้ะพี่น้องนี่ ของเทือปั่นละอาต่อยขี้เกียจอันนี้อาต่อยกับปิดไปเองสิแหลงเทือเนาะเพราะอาต่อยเคยเอาลูกมาปั่นเป็นพวกน้ำตาลอยู่จ้ะ นี่จ้ะเขาก็ปิดแนวนี้ใส่เอาใส่กาแฟหรือว่าปั่น ข้าวคั่วเนี่ยอาต่อยสำคัญมากเลยคือข้าวคั่วกับพริกป่นอันอื่นอาต่อยบ่เท่าใดจ้ะเนี่ยถ้าเขาปิดฝาปุ๊บปิดฝาก็จะเอาหนีครอบวิธีการใส่เนาะแล้วเขาก็สิกดเนี่ยเห็นได้ยินแต่เท้ากดข้างในมันก็สิหมุนจ้ะพี่น้อง คือมันป้องกันไฟช็อตเฮานำอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าลูกเดนิสเพิ่นใส่อยู่จ้ะ อันนี้ก็ราคาตกเท่าใด29ว่าตี30ยูโรจ้ะพี่น้องก็ประมาณ1,000 บาทเนาะ1,100 1,100 1,200จังซี่ละประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อาต่อยว่าดีจ้ะอาต่อยมากเพราะอาต่อยเคยใส่ของลูกแล้วไปยืมของลูกมาจุกอนก็เอามาปั่นกาแฟเม็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะมีฝาปิดสองอัน สนใจก็ไปเบิ่งทั้ง Amazon เด้อพี่น้องทั้ง Amazon มีจ้ะแม้แต่ซึ่งของกิบปีเราจะเอาต่อยโพสไปเนาะอันนั้น63ยูโรก็บ่แพงพอต่อยไปเบิ่งของไทยน่ะเป็นแบบของบ้านเฮาล่ะพี่น้องแล้วมันมี3ชั้น ยังราคาเป็นร้อยพี่น้อง นี่ซื้อแบบสแตนเลสมานี่ดีที่สุดเลยเพราะของเนี่ยสั่งมาถ้าบ่ถูกใจเฮาก็สามารถที่ส่งคืนได้แต่สรุปแล้วอาต่อยถูกใจเพราะว่าอาต่อยเคยใช้ของลูกแล้วแต่ก่อนอาต่อยสั่งแบบเป็นแก้วเนาะเป็นแก้วทรงสูงน่ะที่เอาขอบลงไปแล้วปั่นอันนั้นก็ใช้ดีจ้ะแต่อาต่อยไปใช้ผิดสูตรไปหน่อยนึงอันนั้นเขาไปปั่นผลไม้ปั่นน้ำผลไม้เนาะแต่เดี๋ยวนั้นไปปั่นของแข็งน่ะนะโอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็แค่อยากมารีวิวจะว่าลูกชายสั่งอันนี้มาให้คือ เป็นห่วงสุขภาพแม่นี่แหละจ้ะเพราะว่าอาต่อยยังกินเผ็ดบ่ได้ วันอาทิตย์เนาะแต่อาต่อยกินปิ้งย่างน่ะ <coughs> กินเม็ดพริกเข้าไปนำ ตกแรกมาอาต่อยกับพออาหารมันย่อยอาต่อยปวดแสบปวดร้อนในลำไส้อาต่อยก็นอนสุดอีกเป็นมือสองมือพี่น้อง ก็ขอบคุณด้วยพี่น้องที่มารับชมแล้วก็คอยให้กำลังใจอาต่อยมาโดยตลอดและขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ห่วงใยอาต่อยห่วงใยสุขภาพอาต่อยเนาะก็ตอนนี้หมู่บ้านอาต่อยเป็นโควิดกันเยอะมากจ้ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องอันใดถ้ารักษาตัวเขาได้ก็รักษาตัวเขาไปพี่น้อง บ่ออกข้างนอกได้เป็นดีที่สุดแล้วต่อยก็บ่ออกข้างนอกเนาะก็ได้มารับของที่ลูกสั่งมาให้มากที่จะเดี๋ยวต้องขึ้นไปขอบคุณลูกเพราะว่าไปรษณีย์เพิ่งมาส่งพี่น้องเขาเพิ่งมาส่งแล้วต่อยก็เลยมาอัดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่ สำหรับอันนี้เป็นของตักกาแฟ ย่ำตวงหรือว่าย่ำมาปั่นกาแฟแล้วไปชงคือที่มันชงเป็นแก้วที่มันอย่างดันเนาะ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องก็แค่อยากรีวิวให้เบิ่งว่าลูกชายสั่งของถูกใจมาให้อีกแล้วจ้ะ เอาไว้ปั่นพริกป่นให้มันละเอียดอีหลี